เดี๋ยวใครชนะอันนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมให้รูป
เฮ้ยผมผมขอถามหนะครับว่าผ่อนผ่อนได้ไหมครับผ่อนได้ไหมเจ็ดล้านเนี่ยผ่อนได้ไหมผ่อนจ่ายได้ไหม
ผ่อนได้ครับเดี๋ยวผ่อนผ่านผมนะเดี๋ยวขอผ่านผมนะเดี๋ยวผม
ดาวพีซีอันนี้ทีซีใหม่เหรอครับเนี่ย
ครับผม
ทำงานไหน
ผมลองแค่ลองพี่ตูนครับตอนนี้
มาครึ่งตัวหรือเปล่าครับวันนี้รีบเกินเปล่า
ยี่สิบเอ็ดได้
ทำงานครึ่งวันครับพี่แจ็ค
อันนี้
มาครึ่งวันเหรอวันนี้พี่ตูนมาครึ่งวันเหรอพี่เจ้าที่วันนี้
ไม่ไม่จริงๆตามหลักคือ
ตามหลักคือ
เหมือนเหมือนมาครึ่งวัน
ไม่เกี่ยวครับแล้วทำไมคนคนราชการต้องแต่งตัวเต็มไม่เกี่ยว
เป็นไงพี่คุยมันมีความสุขดีไหมครับพี่
แฟชั่นครับ
มึงถามว่ากูคุยรู้เรื่องหรือเปล่าดีกว่า
อีกห้าทีจบพี่ห้าทีจบครับห้าที
โอเคเดี๋ยวให้จุกตัดสิน
ครับผมผมรอแล้ว เดี๋ยวใครชนะ story นี้เดี๋ยวผมแจกรูปดาราเจตตี้นะใส่รองเท้า
ใช่เหรอ
ไอ้นี่
เอางี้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 อาดิดาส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 เอางี้เอางี้อาดิดาสอาดิดาสที่ถ่ายคู่กับน้องสกายด้วย
เฮ้ยเอาเปียกกี้เซมิโป
จำได้ว่าไอตอนไอตอนนั้นจำได้ไหมครับพี่ที่ไปกินเนี่ยนั่นแหละครับ ไอ ที่มันจอดร้อนๆเลยครับพี่
จอดร้อน
ร้อนๆแบบกลางแดดอะครับพี่ที่มันมีที่เดียวเลยพี่เคยไปกินกับผมครับที่พี่เคยพาไปกินครับ
ไอ้ที่มัน
ญี่ปุ่นนะครับพี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับพี่
อ๋อ
โอมากาเสะ
ที่ร้อนๆเลยไอ้เหี้ยเจตี้ มึงไปย้อนดูดิมึงย้อนดูเพจนั้นดิ
เจสเหรอ
ไอ้เจสครับพี่ไอ้เจสครับพี่
กูจำไม่ได้อะ
หัวกระเซิงอะพี่ตัวหัวกระเซิงอะ
กูไปย้อนดูก่อน
หัวกระเซิง หัวกระเซิงไอ้เหี้ยนึกถึงตอนนั้นผมยาวจากหัวกระเซิง
เออไปดูดิกูเพิ่งเห็นเมื่อเช้าหน้าฟีดอะมึงดูดิ อยู่นี่พี่เจเขาเป็นรุ่นใหญ่แล้วมึงรู้แหละรู้ปะมึงรู้แหละอยู่เนี่ยจากจากตัวตีสี่อะ
คืออะไรวะ
จากตัวแบบมาตีสี่อะไรเงี้ยแต่นี่เป็นรุ่นใหญ่แล้วเป็นแบบรองแก๊งอะ
รุ่นใหญ่
แบบอันแฟร์รู้จักปะ
เขามีแฟนแล้วนี่แฟนเขาดูแลดูแลดีขึ้นแล้วนี่ขาวขึ้นแล้วนี่โอโม่ขึ้นแล้วนี่ช่วงเนี้ยไอ้เจ๊ดอะ แต่ก่อนทรงแบบ ได้จัดอะ
ซอมอทรงซอมอซอมอ
ทรงมันหมก ทรงมันหมก
คุยจูบเดี๋ยวผมไปเข้าน้ำ
แต่พอมีแฟนแล้วก็ดูดีขึ้นแล้ว
อ้าวทำไมอยู่เงียบไปเลยวะหรือกูบักวะเนี่ย
ไม่ได้พูดเนี่ย
อ๋อว่าอยู่ๆทำไมคุยกันแล้วเงียบไปเลยวะ ไอ้จุกเดี๋ยวมึงต้องไปทำวัดเย็นต่อไปนะ
มีไมค์เงียบด้วยเหรอ
อะไรนะ
มีเลย
ก็กูเน็ตหลุด แล้วเขาไม่กด ticket กูถามคิดอะไรคิดบอกว่าเล่นเล่นได้เลยปกติ
คุยคนเดียว
ไอ้ส่วนไม่รู้กูไม่ได้นั่งกับมัน
เขาออกไปแล้ว
อ่ะน้อง
รู้ได้ไงวะไม่มีพี่
อ่ะน้อง
ยังไงอยู่นู่นนะ
ไม่เงียบ
วอหายเลยเฮ้ยเออวอไอ้สัตว์วอฟรีกู
เขาไม่ได้เอาออกไปแล้วหรอคะ
ยังอยู่ครับมาแล้ว
หนูไม่เห็นมี
เอ้ยไม่เดี๋ยวค่อยไปรับไงหลังหลังจบตอนนี้ค่อยรับ
ไม่มีอ่ะ
อันอยู่
คุยกับใครวะ
เอ้าทำไมผมมีวะ
กูไม่ได้คุยกับมึงอ่ะไอ้ง่าย
เฉพาะไอ้นี่หรือ
กูคุยกับไอ้พีท มึงเป็นไร
ที่ไหนวะ
อ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้อาจจะเป็นที่ดี
พวกหน่วยงานหรือเปล่า
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ผ่านคลื่นสมองอ่ะกูคุยกันผ่านคลื่นสมองอ่ะ
เออดีแล้วพี่
เหมือนปลาโลมามึงรู้จักปะ
ปลาวานนะพี่ที่คุยกันผ่านเครื่องความถี่เสียงนะพี่
ไม่เงียบอ่ะเขาไว้แซมแลมไง
ห้าสิบสองเฮิร์ตอ่ะน้อง
เออที่มันเหงาอยู่ตัวเดียวอ่ะ
เผาคนเนาะ
เอาไว้คุยโทรศัพท์อ่ะ
ประมาณนั้น
อ๋อ
หนูอยากได้ไหมเงียบคืนจัง
แว่นมึงยี่ห้ออะไรวะเนี่ยไอ้จุกไอ้จุกแว่นมึงยี่ห้ออะไรเนี่ย
อ่า TikTok ร้อยยี่สิบห้าครับใส่โค้ดส่วนลดส่งฟรี
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรไม่รู้รู้แค่ว่ากองแตก
มันดังดีป่ะกองอ่ะ
ก็มีก็ตุ้ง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 อะไรไม่เนี่ย
อะไรอ่ะ
คุยกันรู้เรื่องสักเรื่องหรือยังตอนเนี้ยเรายืนคุยกันมานาน
เฮ้ยคุยมันมาสามปีแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย
หนูก็ไม่รู้เรื่องพี่เขาขี้เหนียวขี้งกอีกลุงให้หนูคุยกับเขาทำไม
เออพี่ไม่รู้พี่ขอโทษเอางี้พี่ขอโทษพี่พี่จนพี่จนพี่ขอโทษพี่ไม่มีตังค์ถ้าวันไหนพี่มีตังค์เออหนูก็ลืมพี่เลยก่อนแล้วกันวันไหน
ถ้าวันไหนพี่มีตังค์แสดงว่าพี่ไม่จน
เออวันไหนพี่ไม่จนอ่ะพี่จนน้องเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องมาสนใจพี่หรอกพี่จน คนคนอย่างพี่มีแต่รักแท้ไม่มีหรอกเงินทองมากมายก่ายกองอ่ะ
รักแท้นี่คือหลอกลวงหรือเปล่า
รักแท้ก็คือรักแท้ตับไตไส้พุงคือรักกางเกงที่นุ่งครับพี่ดีครับ
เชี่ยมันใช่เหรอมันร้องงี้เหรอวะ
เอามี story ให้อยู่ใน ที ซีนะครับฮัลโหลครับยี่สิบเอ็ด twenty one ได้ยินไหมเนี่ยปรับนะผมปรับนะปรับไหมเนี่ยปรับไหมเนี่ยแผนเนี้ย
น้าปรับอะไรนะ
เอาไง
เว้ย
ไม่แล้วเพจ ที ซีอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ถามเลยมีคนละห้าบาท
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเขต
เอาน้าไม่รู้เขต ที ซีได้ไงเนี่ยนะเว้ยเอา
มันเป็นทีซีไม่รู้ได้ไงเนี่ย
เออ
ไม่แล้วมันปรับได้ไหมเนี่ย
ปลอมหรือเปล่า
ไม่เขาจะจบแล้วหรือเปล่าคุยกันแล้วหรือเปล่า
มีคนละห้าบาทสิบบาทไหมมึงเดินปรับดิจุกบอกเขามีคนละห้าบาทสิบบาทไหม
ปรับอะไรอะห้าบาทสิบบาท
เลขไอดีไป
ปรับเพื่ออะไรเนี่ยปรับเพื่ออะไรเนี่ย
จริงๆนะจุกถูกครับ
งั้นพี่ก็ปรับเขาแสนนึง
นี่จะบอกให้ไอ้จุกนี่เขาเป็นมาเฟีย
เดินมัน ปรับเขานะ
นี่นะมาเฟียเยาวราชเขาเรียกว่าอะไรนะตัวตึงเยาวราช
มันยาวพี่มันยาว
ตัวตึงตัวตึงต้องถือลำโพง
นี่มันนั่งเยาวราชมันนั่งเฉยๆคนก็
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ต้องเงินมาจ่ายมันนะ
คนละคนแล้วพี่ไม่ผมละ
กางเกงเดียวกันเลยรองเท้าเดียว
เหรอครับ
กันเลย
รวมหน้าที่สี่ครับ
เวลาใครมาตั้งกระเป๋าข้างพี่ก็
โอเค หน้าที่สี่
ไล่เขาเลยนะ
พี่ก็ลั่นอ่ะเอาไงพี่ก็ลั่น
นั่นเปียเลยเหรอ
พอเห็นได้เยอะกว่านี้เดินไป
เฮ้ย เฮ้ย
เลยนะ
เคสเพื่อนเคสเพื่อนผ่านเคสเพื่อนผ่านมึงไม่ได้
พี่วินเทอร์มาดิพี่
ช่วย
พี่วินเทอร์เบอร์เนี่ย
เอามันจะจบไปนะ
เฮ้ยพี่วินเทอร์ตื่น
มามึงรอมาจบ
พี่วินเทอร์ตื่นนะครับพี่
ทำไมมึงไม่รอ
พี่วินเทอร์ตื่น
อะไรนะไม่มันจะจบอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เมื่อก่อนมึงเล่นกับกูถึง
พี่วินเทอร์ตื่นพี่ตื่นตื่นตื่น
ตีสี่มึงนอน
ตื่นพี่ตื่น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 
ไม่ได้ท้อหมายถึงว่ามันมันนั่งรอตรงนี้แล้วอ่ะมันจะมันจะมันจะไปช่วยทำไม
ให้มันจบไปเถอะเหรอ
เออมันจะจบอยู่แล้ว
เอโค พี่วินเทอร์หลับเอโค
คือเขาไม่ได้หลับหรอกตัวอย่าตื่นเต้น
หลับไอควายเขาหลับตั้งแต่กูขับรถให้ละเหี้ย
เอาแล้วอยู่แอปเปิลเหรอ
คนนี้
ยืนฟังแล้วเครียด
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นคือ
เครียดเลย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เครียดเลยนะ
อ่าตัด
เหมือนง่วงนอนเลย
เออ
เฮโรอีนรับเท่าไหร่อ่ะน้าน้าถามก่อนดิ
ดูนะครับ
สองหนึ่งห้าเก้าหกสองหนึ่งห้าเฮโรอีนต้องส่งเลยเหรอ โอ้สวยละ
แล้วออกจังยากอ่ะ
พี่พี่เทน
ว่าไงน้อง
พี่วินเทอร์หลับ
ก็ปล่อยมันหลับไป แล้วของมันเลย อันนี้
เขาเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วตัวพี่ไม่ไหวแล้วเออเขาพูดอย่างเงี้ย
เนี่ยมันทำเสียงนี้แหละมันทำเสียงนี้แหละ
เออเขาบอกพี่อยากไปทำอะไรอื่น
ป้ารอเขาคุยจบนะ
ใช่เหรอเขาเขามันกรีดร้องเหรอ
คุยอะ
เออเขาบอกสวย
สภาคนใหม่
พี่เนี่ยพี่วินเทอร์หลับเนี่ยพี่ปลุกทีพีท
เขาจะคุยรู้เรื่องไหมคน
คนที่มา
มันหลับหรือมันทำอะไรเอาแน่ๆ ได้ไง
คนฟังน่าจะปวดหัว
ไม่โคเคนไม่ต้องส่งนัตวัน
ได้เหรอลูก
ส่งเหรอ
อ๋อ
ส่งเท่าไหร่
เอาอีกแล้วหางานให้หนูอีก
ส่งเท่าไหร่ ส่งแต่โคเคนครับ ก็กูบอกเฮโรอีนอ้าวกูพูดโคเคนเหรอ เออโอ้ห่วย ไม่แต่เฮโรอีนไม่กูขายกัน rate เท่าไหร่
หนูเรียกอาจวยหนูเรียกจวยดิ
แพงด้วยน่าจะแพงด้วยอันละหมื่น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 
เดียวเองนะเพื่อน
สองหนึ่งห้าเก้าหก
เจ๊กู เจ๊กู จบแล้วลุงพี่เขา
ไม่เราต้องดูก่อนว่ามันเอาไปทำอะไรเฮโรอีนอะ
ว่าแล้วหน้าเขาดูตีมากอ่ะ
ตอนนี้กูเหลือสองจุดห้า
หน้าตี
จำไม่ได้จำแบบนี้
โอ้ยมันรับ rate หมื่นว่ะมันรับ rate หมื่นนะ
ครับพี่
อ่ะเอาเอาตีอย่างเดียวดีกว่าหน้าเขาโคตรหล่อ
ว่าไงน้องมีอะไรวะเสร็จแล้วเหรอ
เป๊กหนูเลยอ่ะ วันเสาร์
ใช่เหรอ
ใช่
บอดหรือเปล่าเนี่ย
วันเสาร์สเปคหนูเลย
หนูหาลูกเขยให้พ่อยาวไหมเนี่ยเอาคนนี้เป็นลูกเขยเอาไหม เนี่ย คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
ถ้าถ้าผม
เสร็จยังวะเสร็จยัง
วัดตัวจีนต้องถวาย
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยัง
พี่บัวเขียวผู้ใดวะ